ค่ะท่านผู้ชมคะกลับเข้าสู่รายการอีกครั้งนะคะก็ต้องเรียนรบกวนขอความรู้จากอาจารย์ธิดาต่อค่ะ
ค่ะ ก็เมื่อกี้เราคุยค้างว่า
พอรอท
เรื่องพรทว่าเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย
ค่ะ
ทีนี้พอเข้ามาตอนนั้นเนี่ย ก็มีการตกลงกันว่าเนื่องจากมามีชีวิตใหม่เพราะนั้นเขาก็ตกลงว่าจะต้องมีการ ช่วยเหลือนี่คือการยุติการต่อสู้
ค่ะ
นะฮะยุติการต่อสู้แต่ความจริง มันมีการทยอยออกมานะฮะทยอยออกมาเพราะว่าหลังหกตุลานั้นน่ะ หลังหกตุลานั้น ปัญญาชน เข้าไปมากมาย
ค่ะ
นะฮะเข้าไปมากมายเพราะว่าคนทนดูไม่ได้ที่ว่าหกตุลานี้มีการ ทำอนาจารแล้วฆ่าคนอย่างพวกนักศึกษาธรรมศาสตร์เนี่ย คือคนทนไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นปัญญาชนก็เข้าไป นะฮะในเขตป่าเขาเพราะว่าถ้าอยู่เนี่ยก็ก็ถูกกวาดล้างยิ่งกว่าคนเสื้อแดงเหมือนกัน นะเพียงจำนวนที่ถูกฆ่าอาจจะน้อยกว่าแต่ภาพที่ปรากฏเนี่ยมัน โดยเฉพาะมันเป็นการกระทำต่อปัญญาชนเนี่ยคนรับไม่ได้มากทั่วโลกเลยนะฮะเพราะนั้นคนก็หนีเข้าไปเยอะแล้วพอเวลาเกิดยุติสงครามเย็นมีความขัดแย้งกันในโลกสังคมนิยมมีความขัดแย้งภายในพรรคคอมมิวนิสต์ไทยแล้วก็มีความขัดแย้งระหว่างปัญญาชนส่วนหนึ่งกับ ชาวนาชาวไร่ส่วนหนึ่งที่อยู่ในเขตป่าเขาด้วยนะ แล้วก็มีความขัดแย้งทางความคิดทางอุดมการณ์เพราะนั้นก็มีคนทยอยออกมาตั้งแต่ปีสอง สองสาม สองสี่ นะก็อาจารย์เล่าซ้ำอีกครั้งอย่างคุณจาตุรนต์ นะคุณหมอพรหมินทร์คุณภูมิธรรม นะฮะ แล้วพวกอาจารย์สุธาชัยอาจารย์เกษียณอาจารย์สมศักดิ์ นะ สมศักดิ์ที่ดังๆอยู่ในเน็ตนั่นแหละนะแล้วก็ อาจารย์อเนกเหล่าธรรมทัศน์ แล้วก็ในพรรคประชาธิปัตย์นะเยอะเลย นะก็ คุณ ชำนิศักดิเศษแล้วก็ มีสสจำนวนหนึ่งที่อยู่ภาคอีสานด้วยนะคะผู้หญิง ชื่อชื่อดูเหมือนเขาชื่อสหายศรัทธา ชื่อจริงอาจารย์จำไม่ได้แล้วว่าชื่ออะไรนะ ก็ก็อยู่คุณสุทัศน์ก็เข้าไปส่วนหนึ่งมั้งสุทัศน์เงินหมื่นเข้าไปหรือเปล่าแล้วก็ออกมาแต่คนเข้าๆออกๆมีเยอะมาก ก็ก็ ก็เป็นการต่อสู้ที่ในเมืองผสานกับนอกเมืองในชนบทอะไรประมาณนั้นทีนี้ก็พอออกมาก็แยกย้ายกันไปสุธรรมแสงประทุมอ๋อไม่ได้เข้าเพราะสุธรรมติดคุกนะฮะสุธรรมติดคุกอาจารย์สุรชาติอะไรพวกนี้บำรุงสุขก็ติดคุก นะฮะ ก็สมศักดิ์ก็ติดคุกนะอาจจะไม่ได้เข้าซะทีเดียวอาจารย์อาจจะพูดผิดสมศักดิ์ติดคุกแล้วก็เพียงแต่ทำวิทยานิพนธ์เรื่องพรรคคอมมิวนิสต์ไทย
ค่ะ
นะก็ พอเป็นแบบนี้เนี่ยคนออกมา ใช่ไหมฮะก็ออกมาจำนวนหนึ่งทยอยออกมาแต่ที่เป็นชุดใหญ่คือชาวนาชาวไร่ที่อยู่พอออกมาเนี่ยก็มีการสัญญาว่าจะให้ตีเป็นเงินประมาณส่วนหนึ่ง ก็ได้รับบ้างไม่ได้รับบ้างจนกระทั่งพอเกิดเสื้อแดงเนี่ยเขากลัวว่าจะเป็นคนเสื้อแดง กลัวว่าคนเสื้อแดงจะไปใช้คนเหล่านี้มาเป็นกองกำลังอาวุธความจริงเขาต้องแก่หมดแล้ว
ค่ะ
เพราะว่าสองห้าสองห้ามาถึงสองห้าห้าห้ามันสามสิบปีล่วงมาแล้ว
ค่ะ
สามสิบปีล่วงมาแล้วเพราะนั้นคนที่อยู่ตอนนี้มันต้องส่วนใหญ่ต้องหกสิบ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะหกสิบแล้วก็หลายคนก็ทำมาหากินไม่มีใครเขา จะไปคิดเรื่องจับอาวุธอีกแล้วแต่เขากลัว พวกระบอบอำมาตย์เขากลัว แต่เผอิญมันมีคนสำคัญในระบอบอำมาตย์อยู่คนหนึ่งคือคุณสุรยุทธ์ จุลานนท์
ค่ะ
คุณสุรยุทธ์เนี่ยเราก็รู้ว่าเป็นองคมนตรีแต่คุณพ่อของคุณสุรยุทธ์เนี่ย เขาแต่งตั้งเป็นผู้บัญชาการทหารของ กองทัพปลดแอก
ค่ะ
คือของพรรคคอมมิวนิสต์ นะความจริงแกเป็นแนวร่วมเพราะว่า เขาเรียกว่าทำกบฏเสนาธิการแล้วหนี หนีแล้วไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนก็ต้องเข้าป่านะฮะก็ไปอยู่ด้วยกันกับพรรคคอมมิวนิสต์แต่ในฐานะที่มียศเป็นพันเอก ทางโน้นก็เลย ตั้ง พันเอกพโยมพโยมจุลานนท์นะฮะ คุณ คุณสุรยุทธ์เนี่ยน่าสนใจคุณตาคุณสุรยุทธ์ก็มาเกี่ยวข้อง กับ เรื่องยี่สิบสี่มิถุนา ก็คือเป็นหลวงศรีสิทธิสงครามหรือดินท่าราบ นี่ก็น่าสนใจเพราะว่าเป็นเพื่อนกับ พญาพหล ก็เกือบจะได้อยู่ในฐานะผู้ก่อการแต่ไม่เจอกันแต่ในที่สุดกลายไปเป็น แม่ทัพเอกของกบฏบวรเดชเห็นไหมเพราะนั้นคุณตาเนี่ยพูดตรงๆว่าเป็นฐานสำคัญคุณตาของคุณสุรยุทธ์นะ
ค่ะ
เป็นฐานสำคัญของฝ่ายอมาตย์ พญาศรีสิทธิสงครามหรือดินท่าราบดูมันจะเสียชีวิตโดยจอมพลประภาสมั้งตอนนั้นเป็นร้อยเอกอาจจะ ไปสู้รบกันหรือยังไงเนี่ยนะฮะก็เสียชีวิตด้วยปืนของ จอมพลประภาสหรืออย่างไร ก็เป็นฐานสำคัญของกบฏบวรเดชกบฏบวรเดชเนี่ยก็มาเกี่ยวยี่สิบสี่มิถุนาเพราะเราอยู่ในบรรยากาศนี้นะ อ่ายี่สิบ ยี่สิบสี่มิถุนาเพราะว่ากบฏบวรเดชเกิดขึ้นหลังจากที่ อ่า มีรายละเอียดนะ โอ้นี่เล่ากันก็ยาวเอาตัดตรงนี้ดีกว่านะตัดเรื่องกบฏบวรเดชเอาไว้ไปเล่าวันหลังนะแต่ว่า คุณสุรยุทธ์จุลานนท์ด้านหนึ่งมีคุณตาเป็นทหารเอกของอำมาตย์ นะฮะแต่ด้านหนึ่งมีพ่อ เป็นเป็นผบ.ผู้บัญชาการทหารของกองทัพปลดแอก ของคอมมิวนิสต์อ่ะ
ค่ะ
นะฮะชื่อสหายคำตัน เขาเรียกลุงคำตัน ก็ถือว่าเป็นระดับลุงคำว่าระดับลุงเนี่ยก็แปลว่า เป็น เป็น แกนนำใหญ่ผู้นำใหญ่สมมติอย่างอาจารย์ธิดาไปอยู่อย่างนั้นก็ต้องเรียกว่าป้า นะก็เป็นป้าคือเป็นลุงเป็นป้าประมาณนั้นเขาก็เรียกเป็นระดับอย่างนั้นนะฮะ
ค่ะ
เป็นลุงเป็นป้าเพราะนั้นก็เป็นลุงเพราะนั้น ทีนี้ พอเวลาออกมากันเนี่ยแต่ละคนเนี่ยพวก เราเนี่ยเขาก็ยังจำได้ และอย่างที่ว่าที่คนออกมามันก็ต้องมีหนึ่งต้องการเงินคนที่ออกมาจากป่านะต้องการเงินต้องการอาชีพต้องการเกียรติยศศักดิ์ศรี เพราะนั้นก็บางทีก็จะไปคิดเอาว่าคุณสุรยุทธ์เนี่ยเป็นลูกของ ลุงคำตันนะเรียกลุงตามเขา เป็นลูกของลุงคำตันเพราะฉะนั้นก็เหมือนกับ คิดเอาเหมือนกับว่า ไปยึดไปไปไปเกาะเขาด้วยอะไรประมาณนี้มันจึงทำให้เมื่อกี้ที่คำถามที่ว่า ไอ้พวกนี้มันมีกี่พวก
ค่ะ
ส่วนใหญ่จริงเป็นเสื้อแดง ส่วนใหญ่จริงเป็นเสื้อแดงเพราะฉะนั้นเราจะมาเห็นว่า นี่ไม่น่าเชื่อนะว่าอาจารย์ธิดาจะมาเอาเนชั่นสุดสัปดาห์มาอ่าน
ค่ะ
เพราะปกติเขาไม่ใช่พวกเราแต่พอเอิญมันมีคนหนึ่งในเนชั่นสุดสัปดาห์พูดกันตรงๆอ่ะบอกรแหละเขาเป็นสหายเก่าเข้าป่านะแต่ความจริงที่ผ่านมาเขาก็ไม่ใช่เสื้อแดงแต่พอเอิญเขาคิดว่าเรื่องนี้เขาพอจะรู้หน่อยเลยเขียนซะมากหน่อยเราก็เลยไม่มีปัญหาคุณสีอะไรก็ได้ขอให้คุณเขียนมาเหอะถ้ามัน มันมีเนื้อหาที่เราเชื่อว่าพอจะ เป็นประโยชน์ใช้ได้เราก็เอามาใช้ไม่ใช่แนะนำแต่มติชนสุดสัปดาห์นี่เนชั่นเลยนะ วันนี้เดี๋ยว เขาคงแปลกใจอาจารย์ธิดาพูดถึงเนชั่นเขาเขียนจุดยืนไม่เลือกขั้วคำประกาศผรทสองแสนนะฮะอันนี้เป็นคอลัมน์ ที่เขียนนะ นับจาก คือเดิมอ่ะกลุ่มที่เป็นสีเหลืองที่ถูกจัดตั้งโดยกองทัพภาคเล่าต่อมานิดนึงก็ได้ว่า พอเขาออกมาแล้วทางทางก็กลัวด้านหนึ่งก็ไปยึดคุณสุรยุทธ์เพราะว่าอะไรหลังรัฐประหารพับ พวกเขาก็ไปหา ขอเงิน ขอเงินเพื่อที่จะได้มา ก็ปรากฏว่าดูเหมือนจะได้คนละสองแสนแต่ได้จำนวนหนึ่ง
ค่ะ
ได้จำนวนหนึ่งทีนี้อาจารย์ธิดาก็งงทำไมมันมากขึ้นทุกวันทุกวันนี่จะเป็นแสนละไอ้ตอนอยู่ในป่าไม่เห็นมันจะมากขนาดนี้ แต่ว่าพอมันจะได้เงินเนี่ยมันมากขึ้นทุกทีทุกทีแล้วมันหลายรอบเลย แล้วก็ คุณสุรยุทธ์ก็ถือว่าจัดว่ามีบุญคุณสำหรับพวกเขาเพราะว่าช้านานมาแล้วมันได้นิดหน่อยได้ควายคนละสี่ห้าตัวได้ที่สิบห้าไร่ได้ไม่ครบ เพราะฉะนั้นเขาก็ไปเรียกร้องไปเรียกร้องแล้วคุณสุรยุทธ์ก็อาจจะ ต้องการดังที่บอกแล้วว่ากลัวว่าพวกนี้จะมาเป็นเสื้อแดง แล้วรู้สึกอาจจะรู้สึกว่าพวกนี้เก่งถ้าเกิดมาเป็นนักรบให้คนเสื้อแดงนี่เดี๋ยวสู้ลำบาก ก็เลยใช้วิธีดึงดึงดึงมาโดย ให้ให้เงิน ให้เงิน ดังนั้นมันจึงเป็นพรทรุ่นรุ่นนั้นรุ่นนี้รับเงินเป็นลำดับ เป็นลำดับ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้เนี่ยพรทส่วนหนึ่งก็ กลายเป็นเหลืองด้วยน้ำใสใจจริง
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งแดงแต่ว่าเหลืองก็ได้ขอให้ได้เงิน ขอให้ได้ได้เงินก็ก็
ค่ะ
ก็โอเคก็ชื่นชมพรรคประชาธิปัตย์ก็ได้ ชื่นชมอ่าอันนี้ก็ได้แต่ว่าลึกๆแล้วเป็นแดง เพราะว่าเป็นเป็นสหายภาคอีสานเป็นส่วนใหญ่นะเพราะนั้นมันจึงมีทั้งเหลืองทั้งแดงและที่จะอ่านเนี่ย ก็มีว่า เรารู้ว่ามีการชุมนุมสองรอบที่อุดรรอบหนึ่ง กับที่ ขอนแก่น
ค่ะ
เริ่มต้นเนี่ยเขาโจมตีคุณจาตุรนต์ฉายแสงก่อนที่คุณจาตุรนต์ออกมา พูดเรื่องถอดถอนตุลาการ พอมาที่อุดรเขาเล่นงานอาจารย์ธิดาและนปช ที่ไปถอดถอนที่หน้ารัฐสภาที่ที่ตอนนั้นเราจัด เพราะตอนแรกเนี่ยเขาเอาจาตุรนต์คนเดียวคือคือสื่อสารช้าไง สื่อสารช้าเพราะมันเป็นสื่อสารทำคำสั่ง บอกว่าต้องมาเล่นงานจาตุรนต์แต่ตอนเขาออกมาจริงนั้นนปชออกมาแล้ว
ค่ะ
เพราะนั้นพอรอบสองเนี่ยเขาก็เลยด่านปชด้วยโดยเฉพาะอาจารย์ธิดา แล้วก็ไปไล่เพราะตัวอาจารย์เอง ตอนหกตุลา ก็เข้าไปเหมือนกันนะต้องเข้าไปตั้งแต่ทีแรกก็ตามดูว่าแล้วพวกนี้มันจะอยู่กันยังไงในป่า
ค่ะ
เออเราสงสัย นะเป็นอาจารย์ใหม่ๆสอนแล้วทำไมมันนักเรียนหายไปหมดนะ ดังนั้นเราก็ อยากกันนั้นเลยก็ตามเข้าไปดูว่าจะอยู่กันอย่างไรนะฮะก็อยู่ด้วยกันนานอย่าง อย่างที่เรียกว่าก็ศึกษาซึ่งกันและกันนะ ก็ในที่สุดก็เราก็พบว่า มีอยู่จำนวนหนึ่งซึ่งมาแสดงตัวที่ขอนแก่นกับอุดรนะถ้ามีภาพก็ ขอภาพออกมาเลยว่าเป็นพรทชุดแรก นะฮะที่ออกมา อันนี้ไม่ทราบที่ที่อุดรหรือขอนแก่นนะฮะ อ่าอันนี้น่าจะเป็นที่ขอนแก่น คนนี้แหละที่ดูเหมือนชื่อ สหายพิชิต หรืออะไร มี สามสี่ คนนะฮะก็มีการนัดชุมนุมนะฮะ ต่อไปเลยค่ะภาพ นะฮะ ก็ ปกป้องตุลาการ คำถามคือออกมาจากป่า แล้วมาทำงานอยู่ แล้วปกป้องตุลาการด้วยเหตุผลอะไร จริงไหม
ค่ะ
ถ้าคุณเป็นประชาชนปกติ คำว่าปกป้องตุลาการความหมายตรงนี้ก็แปลว่าคุณก็เป็นเครื่องมือของระบอบอำมาตย์นั่นเอง
ค่ะ
ของเครือข่ายระบอบอำมาตย์นั่นเอง อย่างนี้นี่คือตัวอย่าง
ค่ะ
นี่คือตัวอย่าง แล้วก็แต่งเครื่องแบบไปเอาเครื่องแบบทปทแล้วภาพข้างหลังนะเป็นภาพจีน แล้วอันนี้เนี่ย มันกลับหางกลับหัวนะ ไอ้ธงค้อนเขียว
ค่ะ
กับหางกับหัว นะฮะกับหางกับหัว ก็อันนี้ก็จะเป็น เป็นเป็นพวกส่วนหนึ่ง โอเคทีนี้หลังจากนั้น เมื่อกี้ที่คำถามของของหนูบอกว่าคำถามของตูมบอกว่ามีกี่พวกใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ก็มี อันนี้ ใครถ้าใครอ่านอีสานนี่จะสนุกเขาบอกจักแล้วจะตั้งเฮาตายแต่คน อะไร อาจารย์ก็อาจจะไม่รู้ภาษาอีสานนะแต่โดนแล้วสิไปรายงานไผ หมายความว่า คือจะตั้งเขาหมายถึงว่าหัวหน้าเขานะตายแล้วเขาจะไปรายงานใคร
ค่ะ
นะ แม่นกองทัพปลดแอกแท้หว่า บ่แม่นเอาแอกใหม่มาใส่คอเฮาสั้นบอก <laughs> นี่เป็นภาษาอีสาน แล้วอีกคนหนึ่งก็คือพูดดีดีแล้วตัวพวกนี้มาชุมนุมกดดันรัฐบาล ชุมเฮาจังสิได้เงินสองแสนเร็วขึ้นบ่เห็นบ่พอเสื้อแดงชุมนุมใหญ่รัฐบาลอภิสิทธิ์ก็ฟ้าให้เงินหมู่เฮา ย้านพวกคนป่าไปเป็นเสื้อแดงคือกลัวพวกคนป่าไปเป็นเสื้อแดง
ค่ะ
นะฮะอันนี้ก็คือเขาบอกเออก็ดีเผื่อจะได้ได้เงินอีก คือเริ่มได้จากสุรยุทธ์แล้วมาได้ที่รัฐบาลอภิสิทธิ์
ค่ะ
แล้วมาถึงตอนที่ เป็นรัฐบาลนี้มีคนติดต่อมาที่คุณหมอวิงกับอาจารย์เหมือนกัน เลยบอกว่าอย่า อย่าไปยุ่งเลยเพราะว่าเราไม่ถนัด เรื่องที่จะไปเที่ยวเรียกร้องเรื่องเงินเรื่องทองอะไรแบบนี้นะ ก็เขาก็เลย มีสมาชิกผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยสิบเก้าจังหวัดอีสานเดินทางมารวมตัวที่ หัวกระสังตำบลหูทำนบอำเภอประคำบุรีรัมย์เพื่อแสดงจุดยืนต่อคำแถลงการ ของกลุ่มจัดตั้งที่สถาปนากองทัพปลดแอกประชาชน เพื่อประชาธิปไตยแบบพันธมิตรอ่ะ
ค่ะ
พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยชื่อคล้ายๆกันเห็นไหมใช่ไหมคะ
ค่ะคล้ายค่ะ
อ่า แล้วก็แกนนำพรทอีสานอันนี้เขาบอกจุดยืนอีกแบบหนึ่งนะ อ่า สหายออส นะฮะประธานกลุ่มพรทอีสานสิบเก้าจังหวัดและแกนนำพรทบุรีรัมย์ในนี้ก็บอกชื่อสหายฐานสหายอะไรต่อมีอะไรมากมาย ก็บอกว่าขอวางตัวเป็นกลางไม่เข้าข้างกลุ่มการเมืองใดๆ จะไม่เข้าร่วมเคลื่อนไหวร่วมกับกลุ่มอื่นเพื่อให้บ้านเมืองสงบสุข จะสนับสนุนทุกรัฐบาลนี่ฉลาด
ค่ะ
<laughs> ที่ปกครองบ้านเมืองระบอบประชาธิปไตยแปลว่าจะขอเงินทุกรัฐบาล คือไม่เป็นศัตรู นะฮะ แต่ว่าข้อห้าเขียนว่าความขัดแย้งทางการเมืองด้วยแก้ไขทางการเมืองเท่านั้นแปลว่าเขาไม่เห็นด้วยกับการที่มาตั้งเป็นไอ้กองทัพปลดแอกอะไรแบบเนี้ย นะฮะ ก็ก็มีเรื่องราวมากมายว่าสรุปว่า มันก็มีหลายส่วน หลายส่วนเพราะฉะนั้นนี่เป็น นี่เป็นครั้งแรกที่ทำการจัดตั้งของกอรมน ที่เสี่ยงมากนะ เสี่ยงมากก็คือว่าปกติพวกนี้เขากลัวและเกลียดคอมมิวนิสต์
ค่ะ
แต่นี่สงสัยคอมมิวนิสต์นี่สนิทกันมากจนกระทั่งกล้าเอามาจัดเป็น องค์กร จัดตั้ง นะฮะที่เอามาใช้เป็นเครื่องมือของระบอบอำมาตย์ เพราะนั้นนี่เป็นเรื่องที่ที่ว่า เขาทำทุกส่วนในสมัยหกตุลา เราเห็นเขาใช้นักเรียนอาชีวะเพราะตอนแรกนักเรียนอาชีวะกับนักศึกษามหาลัยนี่ร่วมกัน อย่างเช่นอาชีวะเป็นหน่วยฟันเฟืองอย่างเงี้ยนะเป็นหน่วยกระทิงแดงเป็นหน่วย ที่เข้ามาพิทักษ์ การเคลื่อนขบวน นะเพราะพวกอาชีวะเขาเขาอ้างว่าเขาถนัด ถนัดที่ที่จะมาอยู่พิทักษ์ใช่ไหม ทีนี้ พวกกรมนก็เข้าไปแบ่งแยก เข้าไปยุเลยแบบเดี๋ยวนี้ที่เสื้อแดงยุเสื้อแดงอ่ะ
ค่ะ
เข้าไปยุว่าพวกนักศึกษาพวกนี้มันสบายนะได้เงินได้ทองได้หน้าได้ตาพวกคุณอาชีวะเอาชีวิตไปเสี่ยงแล้วดูทีซี่อย่างง้นอย่างนี้แล้วก็มาแยกจัดตั้งแล้วให้เงิน ให้เงินแล้วก็ให้เงินเดือน เพราะฉะนั้นพวกนี้ก็จะได้รับเงินเดือนจำนวนหนึ่งแยกสลาย นักศึกษา กับอาชีวะออกจากกัน แล้วแยกในหมู่นักศึกษาก็แยก แยกกลุ่มเช่นกลุ่ม นักศึกษาที่เดี๋ยวนี้ไปเป็นอธิการนิด้าสมบัติธำรงธัญวงศ์
ค่ะ
สมบัติธำรงธัญวงศ์ก็ทะเลาะกับเสกสรรประเสริฐกุล แล้วก็เสกสรรประเสริฐกุลก็ทะเลาะกับธีรยุทธ์บุญมี
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าพวกนี้ไม่ใช่เสื้อแดงสักคนตอนนี้นะฮะ ก็ก็ทะเลาะกันคือลักษณะแบ่งแยกนะฮะดึงกันไปคนละทางคนละทางนั่นคือทำให้ขบวนการนักศึกษา จากเข้มแข็งอ่อนลงเพราะนั้นเราประมาทไม่ได้เดี๋ยวนี้ในเสื้อแดงเพราะนั้นอย่างเมื่อกี้ที่เราคุยนั้นเขาเรียกว่าเป็น องค์กรจัดตั้งโดยเปิดเผย
ค่ะ
แล้วเราก็มีแบบ แบบแบบไม่เปิดเผย แบบไม่เปิดเผยก็จะมาทำในหมู่เสื้อแดงเรา
ค่ะ
จะไม่แรกๆเขาจะไม่เปิดเผยแต่ตอนหลังจะเปิดเผย นึกออกไหมคะเหมือนอย่างเหมือนอย่างอาชีวะแรกๆเขาจะไม่เปิดเผย ก็คือคล้ายๆมาทำงานลับเพื่อแบ่งแยก แล้วพอเวลาตอนหลังพอเห็นว่าเข้มแข็งแล้วก็ตั้งขึ้นมาเลยเช่นตั้งเป็นกระทิงแดง หรือในอดีตตอนนั้นเขาตั้งนวพล
ค่ะ
แล้วบางทีมีพระด้วยนะ พระกิติพุทโธอย่างเงี้ยบอกฆ่าคอมมิวนิสต์ไม่บาป เอ๊ะมีพระของเราบางองค์ตอนนี้นะ แต่น่าเสียดายว่าทำไมคุณปูไปคุยด้วยก็ไม่รู้เขาบอกว่า ค่าค่าเวลาบาปกว่าฆ่าคน เป็นพระที่มีชื่อเสียงนะ นักเทศอะ
ค่ะ
นักเทศใหญ่ ทีนี้ ก็จะมีกลุ่มแบบนั้นนวพลพิทักษ์จักรีกระทิงแดงลูกเสือชาวบ้าน ทำงานได้ผลหกตุลาของเราตอนนี้พันธมิตรหายไปใช่ไหม แล้วก็มีกลุ่มหมอตุลเสื้อหลากสี
ค่ะ
แล้วก็กลุ่มอันนี้อาจารย์ว่าไม่รอดหรอก กลุ่มกลุ่มอะไรอ่ะพิทักษ์สยาม
ค่ะ
นะก็นานๆมาทำบุญแล้วก็กลุ่มพรท เขาก็คิดว่ากลุ่มพรทเนี่ย อาจจะได้ผล เพราะนั้นทำขณะนี้พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย กำลังรวบรวมเพราะตัวเองไม่มีคน ก็ดึงคนเห็นได้ข่าวว่ามีแกนนำสุรินทร์คนหนึ่ง ไปออกรายการ เอ เอส ที วี รู้เหมือนชื่อเทพนมหรือเปล่าถ้าไม่ใช่ก็ขอขออภัยด้วยนะฮะได้ยินว่าเป็นแกนนำที่จังหวัดสุรินทร์ไปออก เอ เอส ที วี ด่านปชด่าอาจารย์ธิดาเละเทะแต่ไปออก เอ เอส ที วี อ่ะ แล้วออก เอ เอส ที เนี่ยได้ประโยชน์อะไร ก็ได้กำลังใจของคนเสื้อเหลืองคือตัวเองหาไม่ได้ก็มาควักเอา มาพยายามแบ่งแยกนะฮะอันนี้นี่ก็นี่ก็เป็นตัวอย่าง นะแป๊บเดียวหมดเวลาแล้วใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะได้ความรู้จากอาจารย์เยอะมากเลยค่ะ ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์มากๆนะคะสำหรับวันนี้เวลาของทางรายการเหลียวหลังแลไปข้างหน้าก็ได้หมดเวลาลงไปแล้วนะคะดิฉันสุพิชาบุญนาคและท่านอาจารย์ธิดา ถาวรเศรษฐ์ประธานนปชต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ท่ามกลางสิ่งบำเรอ ความหวานปรนแปรหวานดังน้ำทิพย์รื่นรม กลั่น มา จากความตรอมตรม ความร้าวระบมความขื่นขมของหมู่ชน ดื่มกิน หยาดเหงื่อมนุษย์ที่หลั่งไหลรินหยดเลือดแดงช้านที่สาดพื้นดินประดุจฟ้าฟ้าเป็นเจอโสภีประดับเปลวร้อนลามแห่งทะเลทราย ดูธรรมชาติขัดแย้งประหนึ่งขาวดำ ชีวา ที่สุขแสนหวานและคืนคมใจ งามในนภาเพียงใดคุณค่ายอมไร้เนื้อพื้นดินยากเข็น บนความระกำลำเข็นใครเล่าจะเห็นสุขของคนชื่นชม ข้าขอ เปล่งคำสาบานไปกับสายลมจากพิทักษ์ชีวิตผู้ทุกข์ตรมจากลบล้างการกดขี่ระทมและต่อสู้ล้มอำนาจอธรรม ชีพนี้ จากอุทิศพลีเพื่อกอบกู้ธรรมจากจองล้างทรราชระยำให้โลกร่ำลือในวีรกรรมตราบชั่วฟ้าดินจากสิ้นมาลาย
แต่มาดูความจริงสิทหารมีทั้งปืน มีทุกอย่าง มีไม้กระบอง มีเสื้อเกราะ ประชาชนไปช่วยอะไรอ่ะ
ดื่มกิน หยาดเหงื่อมนุษย์ที่หลั่งไหลรินหยดเลือดแดงช้านที่สาดพื้นดินประดุจฟ้าฟ้าเป็นเจอโสภีประดับเปลวร้อนลามแห่งทะเลทราย
เรามาด้วยสันติจับมือกันได้
ดู ธรรมชาติขัดแย้งประหนึ่งขาวดำ
ค่อยๆพูดจากันได้
ชีวา
ตอนนั้นก็เขายิงแบบบ้าคลั่งเลยไม่เขาบอกว่ากระสุน
ที่สุขแสนหวานและคืนคมใจ
ยางนี่มันไม่ใช่ฮะ ถ้ากระสุนยางนี่มันคงไม่เข้าข้างหัวผมนะครับ
งามในนภาเพียงใดคุณค่าย่อมไร้เนื้อพื้นดินยากเข็น บนความระกำลำเข็นใครเล่าจะเห็นสุขของคนชื่นชม ข้าขอ เปล่งคำสาบานไปกับสายลมจากพิทักษ์ชีวิตผู้ทุกข์ตรมจากลบล้างการกดขี่ระทมและต่อสู้ล้มอำนาจอธรรม ชีพนี้ จากอุทิศพลีเพื่อกอบกู้ธรรมจากจองล้าง ทรราชระยำให้โลกร่ำลือในวีรกรรมตราบชั่วฟ้าดินจากสิ้นมาลาย